ดีขึ้นเนี่ย <chuckles>
ทาน
ไปไหนไปได้ ประมาณสักอาทิตย์
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาคุยกับคุณย่าของใบไผ่นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนย่าของใบไผ่นะจะเป็นคนที่ปวดหลังร้าวลงขานะคะเดินไปไกลนี่ทรมานมากเลยนะคะจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกับลูกกับหลานเลยคุยกับย่าเราดีกว่านะคะ ย่าตอนนี้ย่าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ
อายุ76แล้ว
76แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อนย่าลองเล่าอาการคร่าวๆให้ฟังหน่อยอะค่ะปวด
ปวดหลังค่ะ
อืม
ปวดหลังแล้วมันก็ ร้าวลงขาอะไรแบบเนี้ย
แล้ว
นะ
ย่ารักษาแบบไหนอยู่อะจ๊ะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนไม่ได้รักษาหรอก มา
อืม
รักษาตอนเนี้ยใบไผ่เนี่ย
อืมแล้วก็ได้ดูรวมๆแล้วก่อนที่ตอนที่ย่าปวดเนี่ยเป็นมาประมาณกี่เท่าไรแล้วคะ ได้เท่าไรแล้วตอนช่วงนั้น
ก็ที่ว่าเป็นมา2 ปีแล้วอะนะ
เป็นมา2ปีเนาะพอหลังจากนั้นย่ามาเจอสารสกัดเฉพาะทางใช่ไหม
อา อา
แล้วเป็นยังไงบ้างอาการย่า
ก็ ดีขึ้นเนี่ย <chuckles>
ทาน
ไปไหนไปได้
ทานไปประมาณได้กี่วันที่รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งเนาะแล้วหลังจากที่ผ่านมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วย่าหลังจากนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะสักประมาณ
ก็ดีขึ้นเนี่ย
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ
ทุกวันก็ดีขึ้นทุกวันเนี่ยก็ไปไหนไปได้ทำอะไรก็ทำได้
อืม
ทำได้หมดทุกอย่างอะ
อาดีเลยค่ะ
เออ
เนาะก็ประมาณโดยรวมแล้วก็เกือบประมาณ2เดือนได้นะคะยาก็เนาะประมาณนั้นเนาะ 2เดือนได้
เออ อาเออ
ย่าก็อาการดีขึ้นแล้วเบาขึ้นนะคะ
อา
วันนี้เราก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้พาย่าไปเที่ยวได้นะคะเมื่อก่อนจะพาไปไม่ได้เลยวันนี้ก็ดีใจเนาะย่าเนาะที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน
เออ <chuckles>
โอเคนะคะวันนี้ใครนะคะที่มีปัญหาเหมือนพวกเราเนาะคนที่มีแบบว่าผู้สูงวัยหรือใครที่มีปวดหลังร้าวลงขานะคะสามารถติดต่อมาสอบถามพวกเราได้นะคะ
อา
พวกเรายินดีดูแลนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางคอยให้คำปรึกษาอยู่นะคะ